และเขาก็เด็ดขาดในเรื่องนี้เพราะเขาถือว่าเดี๋ยวนี้ความสวยความงามมันต้องสละ มันต้องอดทนมันต้องยอมตัดนู่นตัดนี่เพื่อจะได้สามารถรักษาความงามนี้ไว้ พ่อคงไม่ได้เทศเรื่องนี้ แต่อยากจะมาถามพวกเราว่า เราเคยกล้าพูดอย่างนี้บ้างไหมว่าเพื่อจะรักษาภาพลักษณ์ของพระเจ้าลูกของพระเจ้าที่อยู่ในตัวเราให้งดงามนั้นฉันพร้อมที่จะ สละโน่นตัดโน่นตัดนี่ เด็กผู้หญิงเขาพร้อมสละชีวิตสิบปีสั้นลงไปสิบปีเพื่อขอให้สวย แต่ของเราทำอะไรบ้างเพื่อให้ภาพลักษณ์ของพระเจ้าที่อยู่ในตัวเรางดงามความเป็นคริสตชนของเรางดงาม นี่คือเส้นทางของมหาพรตในช่วงนี้เราจะพยายามตัดอะไรที่ไม่งดงามออกยอมสละยอมทนเพื่อจะสามารถให้ภาพลักษณ์ของพระเจ้าที่อยู่ในตัวเราที่พระเจ้ามอบให้เราเวลารับศีลล้างบาปนั้นงดงามอยู่ตลอดเวลา นี่ก็คือกระแส ของมหาพรตอาทิตย์หน้าก็จะเป็นอาทิตย์ของการแห่ใบลานแล้วหลังจากนั้นก็เป็นอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์อาทิตย์ถัดไปก็จะเป็นการสมโภชปัสกาแล้วเราแต่ละคนจะต้องถามตัวเราเองว่า เดินมาด้วยกันสามสิบกว่าวันแล้วเนี่ยยังมีอะไรบ้างที่ยังไม่ขุดทิ้งบ้าง ยังมีอะไรที่มันดูยังไม่ค่อยดีงามในตัวเราจะต้องเอาออกบ้างเพื่อจะได้เอาชีวิตใหม่ที่พระองค์นำมาให้มาใส่ ในตัวเรา ในช่วงมิสซาพ่อบอกว่าไม่เคยมีศาสนาใดที่พระเจ้าสวดต่อพระเจ้าเพื่อเรา พระเยซูเจ้าสวดกับเราต่อพระบิดาเพื่อวอนขอพระพรสำหรับเราเวลาที่พระเจ้าสวดกับเราด้วยเนี่ย เราไม่ต้องสงสัยอะไรแล้วเพราะพระเจ้าลงทุนสวดกับเรา เป็นความงดงามมากสำหรับคริสตศาสนา พระวรสารวันนี้บอกความงดงามอีกอันหนึ่ง ปกติเราจะไม่เคยเห็นพระเจ้าหรือเทพเจ้าของศาสนาไหน ที่ร้องไห้ เราเห็นส่วนใหญ่จะมีอิทธิฤทธิ์สง่างามมีความสุข มีบางรูปที่เป็นรูป ที่เขาเรียกพระสัง กำจังถ้าพ่อจำไม่ผิดจะเป็นรูปใหญ่อ้วนยิ้ม เขาเรียกพระอิทอง พระอื่นๆเขาส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นมีแต่พระเจ้าของเราร้องไห้ ร้องไห้ด้วยความสงสาร ในพระวรสารวันนี้พระองค์บอกพระวรสารบอกพระองค์ร้องไห้เพราะเพื่อนคนหนึ่งของพระองค์ตาย คนรอบๆเศร้า พระองค์เข้าไปสู่บรรยากาศแล้ว อดที่จะร้องไห้ไปกับเขาไม่ได้ พี่น้องครับ นี่ก็คือพระเจ้าของเรา พระเจ้าของเราลงมาอยู่กับเรา ร่วมชะตากรรมกับเรา ร่วมความรู้สึกกับเรา จนกระทั่งมีอะไรที่เราเป็นนั้นพระองค์พลอยเป็นไปด้วย จะหาพระเจ้าไหนที่น่ารักแบบนี้คงไม่มีแล้ว และนี่คือโชคของเรานะครับ ที่ได้เจอกับพระเจ้าองค์นี้ พระเยซูเจ้าหลังจากที่ร้องไห้ ยืนเรียกลาซารัสให้ออกมา ฝังแล้วสี่วัน เน่าแล้ว ผ้าพันไว้รอบตัวแล้ว เขาก็เดินออกมาสู่ชีวิต จากความตายสู่ชีวิต และนี่คือหัวเรื่องของพระวรสารของอาทิตย์สุดท้ายก่อนเข้าสู่อาทิตย์ มหาทรมานของพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าทรงเป็นชีวิต ใครที่เชื่อในพระองค์ไม่มีการตาย พระองค์เจอใครตายที่ไหน พระองค์จะเรียกเขาออกมา ให้เขามีชีวิต ถามว่าทุกวันนี้พระองค์ยังร้องไห้ไหม พระองค์ยังร้องไห้ เพราะว่าลูกของพระองค์หลายหลายคนตายยิ่งกว่าลาซารัสอีก มีชีวิตอยู่ใช่ แต่ตายฝ่ายจิต เป็นทาสของบาป ปล่อยให้ข้อบกพร่องอะไรบางอย่างมันครอบงำจนกระทั่งกลายเป็นทาสของมัน แล้วพระองค์ก็ยืนอยู่ที่นั่น เรียกชื่อให้ออกมา ให้ฟื้นขึ้นมา หลุดออกมา ก็ปรากฏว่าหลายๆคนก็ยังแช่อยู่อย่างนั้น พระองค์ก็ร้องไห้ต่อไป พระเยซูเจ้าเวลาร้องไห้นั้นไม่ใช่ร้องไห้เสียใจที่เราไม่คล้อยตามพระองค์ แต่ร้องไห้ที่เห็นคนที่พระองค์รักนั้นกำลังทำร้ายตัวเอง ด้วยบาป ด้วยข้อบกพร่องที่ไม่งดงาม ฉะนั้นนี่คือพระเจ้าของเรา วันนี้พระองค์จะบอกเราว่าพระองค์ยังเรียกเราอยู่นะ จะเรียกชื่อเราแต่ละคน เพราะว่าในตัวเรานั้นจะมีบางจุดที่ตาย ที่ตกเป็นทาสของบาป ตกเป็นทาสของความไม่ดี ยอมให้พระองค์เรียกชื่อ และลุกออกมาเถอะ และเราจะฉลองปัสกาด้วยความสดชื่น เพราะว่าชีวิตใหม่มาถึงแล้ว ความตายหายไปแล้วในตัวเรา การที่จะฟื้นขึ้นมานั้นด้วยกันสองรูปแบบ วันนี้พ่อขอเสนอแค่สองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือตัวเราเอง ถ้าสำรวจว่าเรามีบางส่วนที่ยังอยู่เป็นทาส ยังเป็นความตายในแง่ใดแง่หนึ่งของชีวิตเรานั้น เราต้องกล้าที่จะฟังเสียงของพระองค์ลุกออกมา ทิ้งมันไปเลยด้วยความเด็ดขาด เพื่อจะเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา บางครั้งเนี่ยไอ้ข้อบกพร่องบางอย่างนี้มันทำให้เราเป็นทาสของมันนะ จนกระทั่งเราไม่เห็นอะไรอื่นเลย ความดีงามเราไม่เห็นละ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันครอบงำเราอยู่ ปีที่แล้ว พ่อแม่หนุ่มสาวสองคน ถูกที่เมืองจีน ถูกจับเข้าคุก ต้องอยู่ในคุกสองปี เพราะว่าหลังจากที่คลอดลูกออกมาแล้ว ตลอดเวลานั้น ไม่มีเวลาให้ลูก ไม่ใช่เป็นเพราะทำมาหากินหรอกข่าวเขาบอกว่าสองคนนี้ติดเกมงอมแงมถึงขนาดว่าไม่สนใจลูก ลูกอายุหนึ่งขวบน้ำหนักแค่สี่กิโล เพราะว่าพ่อแม่นี่ติดแต่เกมตั้งแต่เช้าถึงเย็นลูกจะร้องจะอะไรนั้นไม่มีจนกระทั่งเพื่อนบ้านเขาทนไม่ไหว และนี่ก็คืออะไรบางอย่างที่มันทำให้เขาตาย ตายจากความสำนึกของการเป็นพ่อเป็นแม่ที่จะต้องเลี้ยงดูลูกเพราะว่าเกม มันเป็นนายเหนือเขา พี่น้องครับ พี่น้องอาจจะไม่ใช่เป็นเกมที่เป็นนายเหนือพี่น้องหรอกแต่มีบางอย่างนะพี่น้องลองไปสำรวจดูที่มันบังคับจนกระทั่งเรามองไม่เห็นอย่างอื่นในความถูกต้องของมันลุกขึ้นมาเถอะพระเยซูเจ้าเรียกชื่อเราแล้ววันนี้ อย่างที่สองก็คือเราต้องช่วยคนอื่นให้กลับเป็นขึ้นมาด้วย เราไม่ใช่ไปหาเขาแล้วบอกนี่นี่เธอทำตัวไม่ดีออกมานี่ไม่ แต่การทำให้คนอื่นกลับเป็นขึ้นมาก็คือการให้อภัย ให้อภัยก็คืออะไรให้อภัยก็คือบอกว่าแม้แต่คุณผิดพลาดไม่เป็นไรลุกขึ้นมาใหม่เริ่มต้นกันใหม่แก้ตัวใหม่ อย่างนี้คนที่ ผิดพลาดไปเขาก็พร้อมที่จะฟื้นขึ้นมาครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ถ้าสมมติมีใครทำผิดต่อเราแล้วบอกว่าไม่มีวัน ตายอย่ามาเผาผี เลิกกันไปเลย เขาก็จะตายเป็นนิรันดรเพราะว่าเราไม่ยอมให้อภัยเขา เหมือนกับบอกกับเขาเป็นนัยยะว่าคุณมันเลวไม่มีวันได้ดีละเป็นอย่างนี้ไปเถอะ เขาตายสำหรับเราเพราะเรายังไม่พร้อมที่จะให้อภัยวันหนึ่งวันหนึ่งเราเจอหลายๆครั้งนะที่จะมีคนทำอย่างโน้นอย่างนี้ที่เราต้องให้อภัยการให้อภัยก็คือการเรียกชื่อเขาบอกไม่เป็นไร ผิดได้ลุกขึ้นมาเถอะอย่าให้มันเป็นทาสของมันเพราะว่าไอ้ความไม่ดีนั้นเราสามารถแก้ไขได้ ให้อภัยกัน พออ่านข่าวหนึ่งนานมาแล้ว เป็นข่าวงานศพที่แปลกมาก ศพมาตั้ง ในวัดเรียบร้อยแล้ว และขณะที่พระสงฆ์กำลังทำพิธี คนที่อยู่ใกล้ๆด้านหน้าๆก็จะได้ยินเสียงกุกกักกุกกัก พระเอกพระใครข้างหลังทำอะไรหล่นก้มลงไปเก็บส่งเสียง ฟังดูดีๆเอ๊ะมันมาจากโลงศพ ก็เลยตกใจ บางคนพอได้ยินชัดก็วิ่งออกไปก่อนแล้วตั้งหลัก พอได้ยินชัดเจนว่าข้างในมีเสียงเคาะ คนก็เลยไป หลังจากหายตกใจก็ไปงัด ฝาโลง พองัดฝาโลงออกเท่านั้นแหละไอ้หนุ่มคนที่ตายอยู่ข้างในนั้นนั่งขึ้นมาทุกคนก็หนีกันกระเจิดกระเจิงอีกรอบหนึ่ง ตั้งหลักใหม่ กว่าจะตั้งหลักเสร็จก็มา พ่อเขานั่งอยู่ใกล้ๆแม่นั่งอยู่ใกล้ๆไม่มีวี่แววดีใจเลย หลังจากทุกคนชื่นชมบอกโอ้นี่มันฟื้นขึ้นมานะกลัวตอนนี้มันไม่ได้ตายมั้งแล้วอยู่ดีๆมันฟื้นขึ้นมาน่าจะดีใจ ดีใจหมดยกเว้นพ่อ พ่อเดินไปที่โลงศพ แล้วก็บอกด้วยเสียง ไม่มีความรู้สึกว่าลูกเอ๋ย ลูกตายไปแล้วนะ สามวันมาแล้วที่เราจัดสวดศพที่บ้าน เสียค่าข้าวต้มไปก็เยอะพอสมควร ไป จำหน่ายลูกออกจากครอบครัวไปแล้วถือเป็นคนตายไปแล้วเรียบร้อย นี่ก็เพิ่งจ่ายค่ามิสไซล์พระศพ และจู่ๆลูกก็โผล่ขึ้นมาแบบนี้พ่อว่าตายต่อไปเถอะลูกเอ้ย พอพูดเสร็จแกก็พยายามจะผลักไอ้หนุ่มลูกชายแกนะให้ลงไปในโลงให้ได้จนกระทั่งชาวบ้านต้องวิ่งมา ไม่ยอมเด็ดขาดที่สุดก็ต้องเรียกตำรวจเข้ามาจัดการ แกแทนที่จะ แกบอกว่าเสียความรู้สึกหลังจากร้องไห้มาจนหมดน้ำตาแล้วอยู่ดีๆมันลุกขึ้นมาใหม่อย่างนี้รับไม่ได้ ถ้าเป็นเราเราคงดีใจ พี่น้องครับมีไหมที่เราจะไม่ค่อยดีใจแบบนี้เวลาพี่น้องของเราบางคนเนี่ยที่ตายไปจากความไม่ดีงามเนี่ยลุกขึ้นมาดีใจกับเขา ให้โอกาสเขา แล้วก็ให้กำลังใจเขาคุณฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ทุกเวลา เพราะว่าพระเยซูเจ้าทรงนำชีวิตมาให้ไม่มีใครตาย เพราะพระองค์ได้ชนะความตายแล้วเวลานี้นำชีวิตนิรันดรมาให้ พี่น้องครับวันนี้ เรากำลังก้าวเข้าไปสู่สัปดาห์ของฉลองปัสกา ก้าวเข้าไปด้วยความมั่นใจนะครับพระเยซูเจ้าชนะความตายแล้วเวลานี้ไม่มีใครตาย เราตายจากข้อบกพร่องเราตายจากบาปเพราะว่าเรามีพลังของพระองค์ดึงเราขึ้นมาเรียกชื่อเราออกมา เราจะให้พลังแก่กันและกันด้วยใครบางคนที่มีข้อบกพร่องมี ข้อไม่ดีงามให้อภัยเขาบอกเขาใหม่ว่าคุณฟื้นขึ้นมา ให้โอกาส ให้กำลังใจคุณเพื่อคุณจะได้สามารถมีชีวิตใหม่ของพระเยซูเจ้าเพราะเชื่อว่านี่คือการฉลอง ปัสกาที่ดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นการสมโภชการกลับเป็นขึ้นมาสมโภชชีวิตใหม่และเราแต่ละคนกำลังเดินอยู่ในกระแสนี่แหละ วันนี้เปิดใจให้กว้างนะครับฟังเสียงของพระเยซูเจ้าที่เรียก บอกให้เราออกมาจากความตายอะไรบางอย่างนั้นลุกออกมาเลยแล้วพระองค์จะต้อนรับด้วยความยินดี
สวัสดีค่ะ